ตัดไม้ตัดไหลกันได้เนาะป่าไม้ก็บ่ได้นั่นตะกอนค่ะเพิ่นพากันลักหลอดเออ <laughs> ขึ้นบ่ได้พี่น้อง
สีหักไหม
ติดพี่น้องติด <laughs> ยกยกยกให้แน่ยกให้จักหน่อยนะ
เอาไป
<laughs> อาย
ผมว่าซื้อเป็นยกว่า
เออเออ ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวเออน้ำเกาะ เออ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  สภาพทางในป่าเนาะพี่น้องก็อยากโหดแน่ จักกล้องก็ดีสั้นเออพี่น้องเห็นน้ำบนนี่ เบิ่งไปกับ ปวดหัวไปเนาะครับเนาะ เออ กาที จอดนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวตวนรถครับ เดี๋ยวสิบ่มีรถขี่กลับบ้าน กันนี่ครับสภาพขวยแมงที่เขาสิมากวน ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ บ่รู้ว่าตัวนี้ยังกะรอติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับสภาพขวยมัน นี่แหละครับกันในป่านี่แหละ ทุลักทุเลเนี่ย โอ้ย จับเลย ได้แล้วครับตัวแรกครับ นี่บ้านพี่น้องเอื้อนนี่ยังครับ บ้านบ้านบ่าวดิดเอื้อนจิโปมมาสั่นนะ ลังหมองเพิ่นก็เอื้อนนี่ยัง เอื้อนจิโลจิโกงไปจั่งสั่นเนาะแต่ละพื้นที่เอื้อนบ่คือกัน
ยังหลีด
ตัวแรกครับ อันนี้ผู้ที่เพิ่นหาขายเพิ่นขายตัวละบาทเลยเนาะพี่น้อง กับแพงอยู่ครับเนี่ย ตัวละบาท
ทุกมือนี่สองตัวบาทอยู่นะครับ
กะ รุ่นรุ่นนิ้วมือ
เดี๋ยวตัวนี้
อืม
ตัวนี้ขาวๆอยู่
นี่ตัวอ่อน
<laughs>
มันหัวกระถอดคาบ นี่พี่น้องมันหัวกระตอกคาบมันอ่อนๆอยู่ เนาะ เป็นได้หาตัวแล้ว เดี๋ยวบาดิตต้องตามเพิ่นให้ได้
ซักเตรียมทาไว้นั่นซี่หักไว้เยอะได้หรอ
นี่ ตัวต่อไปพี่น้องตัวต่อไป นี่ละขวยทางกันนี่ละ เสียมคมคักว่าได้ดึงไว้นะแต้ม
ผมนี่หลีเหรอ ซักล้างตีนซื้อๆกับบาท
ไอ้ฝนเสียมมาใหม่เนาะครับ ก็เลยอยากคม กลง่าย ใช่ล่ะ
<laughs> ขี้ฝุ่นเขาดัง
ย่านมันตับเนาะพี่น้องกับก้นระวังเนี่ย เลิกเสือบอยู่เด้อนี่ ตัวที่ได้กินแต่ละตัวนี่
โอ้ จังเลยกะเห็นได้คุ้มค่าน้ำมันจากลิตรเลยเด้อ
มีน้ำผากมาไหนไงด้วย
ขับมาอยากคักเลย
อืม มีผักไหม
โอ้เสียมบ่สนหากไม้อีหลีวะ หากไม้หากบางอย่างคนขาดแต่ ผมไม่เคยกินเลย
ยาย
ซับบ่
ตัวที่สองสับเลยพี่น้อง ติดหากไม้เห็นบ่เห็นนะ สามตัวหอบแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ยักปนเก่าเนาะ โอ้มีแต่หากใหม่เลย เอ้าบ่เห็นซ้ำ ก็ขวดขึ้นมาติเต็ม
อ๋อ อันนั้นเทียมมันอยู่ตื่นเนี่ยมันบ่ได้อยู่รถสูหูเด้
โอ้ยเบิ่งเนี่ยสัวสิได้พี่น้อง สิได้กิน
เนี่ย เสียดิเสียหู
สมควรตัวละบาทอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ขุดง่ายหาง่ายปานใด
เขาหักไม่แล้ว เขาจะหักไม่ดีเถอะ อ๋อหัวขาดจ้อย
เสียมคมๆดินลมๆซักเอาซักเอา
เรียเร็วจริง นี่ละใส่คีย์ไปพร้อม
ตัวที่ห้า ก็ สิบกว่านาทีได้หาตัวพี่น้อง แย่อยู่ โอ้ยเบิ่งเนี่ยสัวสิได้พี่น้อง สิได้กิน
เนี่ย ยาดิแบบนี้
สมควรตัวละบาทอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ขุดง่ายหาง่ายปานใด
เขาหักไม่อีกแล้ว เขาจะหักไม่ดีเถอะ อ๋อหัวขาดจ้อย
เสียมคมๆดินลมๆซักเอาซักเอา
เรียเร็วจริง นี่ละใส่คีย์ไปพร้อม
ตัวที่ห้า ก็ สิบกว่านาทีได้หาตัวพี่น้อง แย่อยู่ ขุดขุดขุด แล้วขุดมานี่ได้เป็นเป็นงานเหรอได้เนี่ยครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นตัวแล้วครับ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว ออกมา ออกมา ตัวใหญ่ๆเลยครับ ตัวงามตัวใหญ่ ปีกเต็มพร้อมครับเนี่ย พี่น้อง พ่อของดีครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับว่าหมากหยังนี่ นี่ครับ ของดีของดี ผลไม้ป่าครับ ผลไม้ป่า หมากหมากพิพวนนะครับหมากพิพวนหรือว่าหมากหมากนมงัวนะครับ ดกเสด ห้อยนกกิน นะครับห้อยนกมันกิน ดกอยู่พี่น้อง ครับ ยิบควรอันนี้มันเหือมแล้วนะ นี่มันเหือมแล้ว โอ้บ่ได้พริกเกียมาพี่น้องว่าพริกเกียมานี่แซ่บเลยนี่ อืม ผมดีขนาดอ่า เดี๋ยวที่เอากลับบ้านน้ำอยู่ครับ หมักพริกควนหรือว่าหมักนมงัวเนาะ เฮ็ดพริกเกลือ สม สมสม ข้างในมันเป็นประมาณนี้ครับ ในมันหลาย ดกอยู่ต้นนี่ โอ้ถึงถึง ถึงถึงผมกับนี้ บ้านเรียนที่เก็บกลับบ้าน ไปกินส้ม ครับพี่น้องก็ สำหรับมื้อนี้ก็สิคือสิได้ ลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้เนาะครับ ก็สำหรับขุดแมงมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องให้เกียรติติดตามเข้ามารับชมครับ บ่ว่าผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ดีหรือว่า เอฟ ซี เก่าๆก็ดีครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับแมงมื้อนี้เขาก็พอได้กินอยู่แล้วครับ ก็ได้ได้หลายเติบอยู่ ก็ สิให้บ่าวดิษหาขายคือเพิ่นบ่าวดิษหาบ่เป็นนะครับก็สิหาแต่พอได้กิน ครับแมง ขุดบ่เก่งคือเพิ่นครับหาแมงเนี่ยบ่าวดิษยอมแพ้เลยว่า ขุดบ่ไหวครับเมีย <laughs> เมียใครดีขุดแมง บ่คือไปนั่งตกป่าเนาะครับนั่งตกป่าหาหน่อไม้หาเห็ดยัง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 ดีกว่าไอ้มาขุดแมงขุดแมงนี่เมียครับ ก็ มื้อนี้ก็ คือสิได้ลาพี่น้องไปเพียงนี้นี่นะครับสิได้ลงเขาแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายบ่ายโมง ก็มาแต่เช้า มาแปดโมงเนาะก็เลาะมาเรื่อยๆครับ ขึ้นมาเป็นจุดเป็นจุด เอ่อเลยมาสรุปก็มาสรุปอยู่ จุดนี้ก็คือตีนเขาใหญ่เลยนะครับเพิ่นเอิ้นคุ้งใหญ่ครับอยู่เลาะนี่ ปลาคุ้งใหญ่ก็ปลาซุมื้อนี้ค่อนข้างที่สมบูรณ์ครับเพราะว่าเพิ่นรักษาไว้ได้เนาะปลาใหม่ก็เขามาตรวจมาหยังแหน่ มันก็เลยนั่นได้เพิ่นก็เลยรักษาปลาไว้ได้ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ สิลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้แล้วครับผมครับสวัสดีครับ